สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งภาพมุมสูงครับ บ้านดอนกลางตำบลค้อเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ หม่องจอดรถสะดวกสบายพี่น้อง ครับ ห้องน้ำห้องท่ากะ เตรียมไว้แล้วครับสิบห้อง แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งอยู่อ่านี่ครับอยู่บ้านหลังนี้ ครับเพิ่นอำนวยความสะดวกดวกให้หมอลำครับ ทางผู้จัดเพิ่นไปติดต่อไว้มั้งครับ หมอลำก็พากันไปอาบน้ำถ้าไผบ่อาบบางนั้นก็ ขึ้นมามาอาบพี่ครับรถดับเพลิงครับ ของเทศบาล ตำบลสำราญเอามาให้ครับ บรรยากาศ บ้านนอกเขาครับ มื้อนี้ไปดักหนูอยู่พูนน้องอยู่โพ้นพุ่นล่ะครับ พ้นนั่นยางไปพ้นพุ่น ไปพ้นพุ่น แล้วก็ อันนี้สงสัยโจ้บ่เนี่ยเหรอมันเห็นเฝ้าติดไฟ เพราะว่ามือเว้นนี่ผมไปดักกับนกขุมสองคนครับ ไหนเป็นโจ้นะผมว่า ลองเบิ่งครับ ประเทศที่มัน ป่าอ้อยนี่โอ้ยว่ามันสิหนูบักคักเด้อว่ะ สงสัยหนูบ่ทันได้ออกมาจากอันทุ่งนาครับ มีเขามี น้ำไหลอยู่ยังบ่ทันได้มาอยู่ครับ ถ้าบ่ซั่นว่าป่าอ้อยแหลกหมดเลยแหละ เนี่ยติดตั้งก็เรียบร้อยไปแล้วครับ ทุกระบบ จบตอนห้าโมงครับ เป็น เพิ่นก็จัดงานลอยกระทงอยู่ในวัดนะครับ ก็มีการมีงานอยู่ในวัดอยู่ครับ แต่เราหมอลำเราไปลงบ่ได้มันแคบหลายครับ เพิ่นก็เลยให้ออกเลยวัดมาพี่มาอยู่เดินพี่ครับ แต่ก็ติดถนนใหญ่นะพี่น้อง ถนนเส้นนี้ไปไสเนี่ย ผมก็ลืมเบิ่ง ยโสไป ไปเดี๋ยวก่อน ไปเซบ่เหรอ ผมบ่แน่ใจเด้อพี่น้อง พลาดประการใดขออภัยครับ แดดร้อนแล้วสมองบ่ค่อยเฮ็ดงานปานใด โอ้ยปวดหัวตึบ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  ขนาดใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวอยู่เดะ ร้อนคักร้อนแน่ ทำกับข้าวครัวกันนาทีเรียบร้อยแล้วครับ เอ้าตาเนียนไปไหนวะเนี่ย เอ้าตาเนียนแล้วเราตีไปเอาข้าวครัวยังตาเนียน บอส บอสเอิ้นถามตาเนียนดู เนียนเราอยู่ไหนมามึงเสียงดังอ่ะ
ตาเนียน ตาเนียน ฮัลโหล ตาเนียน
อืมบรรยากาศกลางคืน บัดยามแลงบัดเย็นสบายดีอยู่นะ บัดยามเว้นแล้วโอ้ยร้อนคักร้อนแน่ ร้อนกระดอกกระเดี่ย
เดี๋ยวตาเนียนอ่ะตาเนียน เอ้ลูกพี่ว่าตักกับเขาพ่อเลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าบ่แม่นโจ้ในเป็นทีมจอครับนั่นน่ะ อ๋อ โอ้ไอ้สิบตัวนั่นน่ะ เห็นท่ายางแล้วจำได้แล้ว เอาค้านขึ้นนี่ก็จบแล้วครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนพี่น้อง เสยอย่างบาดได้ล่ะ มันต้องเสยเสยอย่างดอกมึงไง แล้วที่เอาขึ้นตอนใดเนี่ยคันไฟเนี่ย ขึ้นเอาลอกมาสาวขึ้นเองก็ได้วะไปร้อยอย่าง สาวตัวตัวตัวขึ้นรถเพียง ได้กำลังดี ลอกไฟฟ้าเสียเวลา ล้อบักดำมันปั้นอีก
บางมือเขาก็ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวไปอาบห้อง
เร็วเด้อเร็วเด้อมึงตั้งไฟลีไลน่ะเด้อคุมเด้อ น้ำ รถดับเพลิงเบิดก้อนแล้วมึง ทุกเด้ ว่ามันปั้นแล้วนะเอาขึ้นแล้วนะ โอ้ นี่ครับ คันปั้นแล้วทุกอย่างกะ ระบบก็ออนได้เลยครับ สับเบรกเกอร์ปั๊บปั๊บได้เลย โอ้ล่ะ เรียบร้อยทางนี้ว่าท่านเองต่อ ต่อไฟ นี่เหลือต่อสายสัญญาณน้อยเดียว เพิ่นเฮ็ดงานสบายไปหยังเพิ่นละนอนต่อพุ่นน่ะ แต่ว่าลำบากคนร้อย ไปรถก่อนครับไปหาเตรียมแนวใส่น้ำอาบก่อนบัดนี้ ไปหมักไปเอาน้ำใส่อันทางไว้ละติไม่เจ้า เออ ใส่บ่เบิดอย่าลืเทถิ่มได้ ใส่เบิดเด้อ ครับ
ไปใส่แพ้วแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับป๋า
โอ้ย
ทีมงานบ่หลับบ่นอน
ที่จริงนั่นว่าสิมาสวนไปไปเล่นหนองอยู่บ้าน
โอ้ยวางตั้งสอง
ทีมนี่ก็สิไป
บ่แม่นเพิ่นก็
วางตั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมง
โอ้มันบ่ไกลปานเขาเอาไปคู่เที่ยวเด้บ้านเฮาห่างจากนี่ไปเจ็ดกิโลนึง
โอ้สบายสบายเลยครับบ้านแป๊บเดียว
รุ่นนี้ไปโจมได้พักตัวพอ ปลาไหลหอบเอา
<laughs> ครับ โอ้ยเสียดายที่เอา
ผมเหงาผมขับรถมาฮอดบางเช้าน่ะนะ
โอ
มาตรุงเทพบัด้นี้นี่โอ้ยว่าสิว่าสิมาลัดหมวดนี่ซะบ่ว่า
ครับ เมื่อหน้ามีโอกาสป่ะป่ะ
คันมาลงแถวนี้เนี่ยมีสิทธิ์เลยแหละ
ครับปั๊บไปหารถพวกผมบ้างตอนบ่ายโมงบ่ายสองครับ
นี่แหล้ว
ครับ
แดดคักมื้อนี้ตาแดดอีหลี
ผมไปเบิ่งเขาเจ้าสะเขาผมก็สิเป็นลม
แดดครับแดด <laughs> หักสู้ได้เยอะครับผมสู้แดดได้เยอะ
แต่ว่าแต่ว่าไปขอแค่ยกเท่านั้นล่ะบักแค่บักกุ้มใหญ่ๆจังซี่ไปยกพอกอดเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ยตั้งแต่บักหอยกับป่าป่ามันหลายเป็นป่าขุดแบบ
<laughs>
ป่าแบบบักสิบกว่าปีเขาเจ้าบ่จมบ่หยังจังซี่แหม
ครับ ครับ
ป่าโพดอีหลี
โอ้เสียดายจัง
ผมมันเหงาทั้งหมดนอนลุกขึ้นออกมาเลย
ครับ เอาขอตัวอาบน้ำไปกรอกน้ำอาบน้ำก่อนป่ะ
ครับผมครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไปใส่แห้วยืนบ่
ครับ ใส่อยู่ครับยุ่งหลังนะครับครับผมขอบคุณครับ ครับผมจากคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ